365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ 114 ฆราวาสผู้มีความเชื่อในพระคริสตเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 897 คำว่าฆราวาสหมายถึงทุกคนผู้มีความเชื่อในพระคริสตเจ้า นอกจากผู้ได้รับศีลบวชขั้นใดขั้นหนึ่ง และผู้อยู่ในสถานะนักพรตในพระศาสนจักร นั่นคือผู้มีความเชื่อในพระคริสตเจ้า ผู้ร่วมในพระวรกายกับพระคริสตเจ้าโดยศีลล้างบาป มีส่วนในบทบาทสมณะ ประกาศก และกษัตริย์ของพระคริสตเจ้าตามวิธีการของตน และปฏิบัติพันธกิจของประชากรคริสตชนทั้งหมดในพระศาสนจักรและในโลกตามส่วนของตน กระแสเรียกของฆราวาส หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 898 โดยกระแสเรียกเฉพาะของตน บรรดาฆราวาสมีหน้าที่แสวงหาพระอาณาจักรของพระเจ้า โดยปฏิบัติและจัดกิจการทางโลกตามพระประสงค์ของพระเจ้า กิจกรรมทางโลกทุกอย่างจึงเกี่ยวข้องเป็นพิเศษกับบรรดาฆราวาส ซึ่งมีความสัมพันธ์กับเรื่องเหล่านี้อย่างใกล้ชิด เขาต้องอธิบายความหมายและจัดการให้กิจกรรมเหล่านี้ดำเนินไปและพัฒนายิ่งขึ้นตลอดเวลาตามแผนของพระคริสตเจ้า และเป็นการสรรเสริญพระผู้สร้างและพระผู้กอบกู้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 899 บรรดาคริสตชนฆราวาสมีหน้าที่เป็นพิเศษที่จำเป็นจะต้องริเริ่มงาน ถ้าเป็นเรื่องของการค้นคว้าหาให้พบวิธีการต่างๆ เพื่อทำให้คำสอนและชีวิตคริสตชนแทรกซึมเข้าไปในสภาพความเป็นอยู่ด้านสังคม การเมือง และเศรษฐกิจ การริเริ่มเหล่านี้เป็นองค์ประกอบชีวิตของพระศาสนจักรตามปกติ
บรรดาคริสตชนผู้มีความเชื่อ โดยเฉพาะบรรดาฆราวาส อยู่ในแนวหน้าชีวิตของพระศาสนจักร อาศัยพวกเขานี้แหละ พระศาสนจักรจึงเป็นหลักการชีวิตของสังคมมนุษย์ ดังนั้น เขาเหล่านี้โดยเฉพาะจึงต้องสำนึกอยู่เสมอให้ชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้นว่าตนไม่เพียงแต่อยู่ในพระศาสนจักรเท่านั้น แต่เป็นพระศาสนจักร นั่นคือ เป็นชุมชนคริสตชนในโลกภายใต้การปกครองของผู้เป็นประมุขร่วมกัน นั่นคือ สมเด็จพระสันตะปาปา บรรดาพระสังฆราชผู้มีความสัมพันธ์กับพระองค์ เขาทั้งหลายเป็นพระศาสนจักร
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 900 บรรดาฆราวาสโดยอำนาจของศีลล้างบาปและศีลกำลัง ได้รับมอบหมายงานธรรมทูตเช่นเดียวกับคริสตชนผู้มีความเชื่อทุกคน เขามีหน้าที่และสิทธิทั้งเป็นการส่วนตัวและเมื่อร่วมกันเป็นหมู่คณะ มนุษย์ทุกคนทั่วโลกจะต้องรู้และยอมรับว่าเขาเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงส่งมาบอกข่าวความรอดพ้นให้ทราบ หน้าที่นี้ยิ่งเร่งรัดมากขึ้นเพราะมวลมนุษย์จะได้ยินพระวรสารและรู้จักพระคริสตเจ้าได้ผ่านทางพวกเขาเท่านั้น กิจกรรมของเขาในชุมชนของพระศาสนจักรจึงจำเป็นจนกระทั่งว่าถ้าไม่มีกิจกรรมนี้แล้ว งานธรรมทูตของบรรดาผู้อภิบาลส่วนใหญ่ก็จะไม่อาจบรรลุถึงประสิทธิผลสมบูรณ์ได้ การที่ฆราวาสมีส่วนร่วมบทบาทสมณะของพระคริสตเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 901 บรรดาฆราวาสในฐานะที่ถวายตนแด่พระคริสตเจ้าและได้รับการเจิมจากพระจิตเจ้า ย่อมได้รับเรียกและสั่งสอนเป็นพิเศษให้บังเกิดผลของพระจิตเจ้าอย่างอุดมสมบูรณ์ในตนอยู่เสมอ กิจการทุกอย่างที่เขาทำ การอธิษฐานภาวนาและงานธรรมทูต การดำเนินชีวิตสมรสและครอบครัว การงานประจำวัน การพักผ่อนจิตใจและร่างกาย ถ้าทำในพระจิตเจ้า ยิ่งกว่านั้น ความทุกข์ยากของชีวิตที่ต้องรับทนด้วยความภาคเพียร ก็กลายเป็นเครื่องบูชาฝ่ายจิต ซึ่งเป็นที่สบพระทัยพระเจ้าเดชะพระเยซูคริสต์เจ้า ซึ่งถวายอย่างศรัทธายิ่งในพิธีบูชาขอบพระคุณแด่พระบิดา พร้อมกับการถวายพระวรกายขององค์พระผู้เป็นเจ้า และดังนี้ บรรดาฆราวาสในฐานะผู้ประกอบพิธีถวายคารวะอย่างศักดิ์สิทธิ์อยู่ทั่วทุกแห่งหน จึงถวายโลกทั้งหมดแด่พระเจ้า
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 902 ด้วยวิธีเฉพาะเป็นพิเศษ บรรดาบิดามารดาย่อมมีส่วนบทบาทในการบันดาลความศักดิ์สิทธิ์ โดยดำเนินชีวิตสามีภรรยาด้วยจิตตารมณ์ของพระคริสตเจ้า และจัดให้บรรดาบุตรได้รับการศึกษาอบรมแบบคริสตชน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 903 บรรดาฆราวาสถ้ามีคุณสมบัติตามกำหนด อาจรับอนุญาตให้ปฏิบัติศาสนบริการผู้อ่านพระคัมภีร์ และผู้ช่วยพิธีกรรมเป็นการถาวรได้ ในที่ที่พระศาสนจักรมีความจำเป็นเรียกร้อง ถ้าไม่มีศาสนบริกร แม้บรรดาฆราวาสที่ไม่เป็นผู้อ่านพระคัมภีร์ หรือผู้ช่วยพิธีกรรม ก็อาจปฏิบัติหน้าที่แทนเขาเหล่านี้ได้ นั่นคือ ศาสนบริการด้านพระวาจา เป็นผู้นำการภาวนาตามพิธีกรรม ประกอบพิธีศีลล้างบาป และแจกศีลมหาสนิทได้ตามข้อกำหนดของกฎหมาย
365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า